สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ นันจาก NTB Home ค่ะ วันนี้นันจะพาคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ เข้ามาเยี่ยมชมบ้านของโครงการหมู่บ้านไพร์มเพลสค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะ ตั้งอยู่ในซอยจันทองเอี่ยมนั่นเองค่ะ การเดินทางสามารถเข้าออกได้หลายช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็นทางถนนรัตนาธิเบศร์หรือถนนกาญจนาภิเษกก็สามารถเดินทางมาโครงการนี้ได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาทิเช่นห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตหรือว่าจะเป็นอีเกียบางใหญ่ และรวมไปถึงโรงพยาบาลเกษมราษฎร์รัตนาธิเบศรด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ เนื้อที่ตั้งอยู่บนเนื้อที่ ยี่สิบสี่ ตารางวาค่ะ เป็นตัว สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ อย่างที่คุณลูกค้าเห็นก็คือเราจะเป็นบ้านที่ renovate ใหม่หมดแล้วทั้งหลังพูดง่ายๆว่าสวยพร้อมอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูจุดแรกกันเลยนะคะ จุดแรกที่เห็นอยู่นี้นะคะ จะเป็นโรงจอดรถหน้าบ้านนั่นเอง ซึ่งคุณลูกค้าจะเห็นว่าค่อนข้างกว้างนะคะ เพราะว่าเขามีหน้ากว้างถึง ห้า เมตรเลยค่ะ สามารถจอดรถในบ้านได้ สอง คันได้อย่างสบายเลยค่ะแล้วพื้นนะคะเรามีการปูกระเบื้องโรงรถไว้ให้เรียบร้อยแล้ว รวมถึงทำหลังคาโรงรถกันฝนกันแดดไว้ให้คุณลูกค้าอย่างสบายเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะ ว่าสวยขนาดไหนตามนั้นเข้ามาดูได้เลยค่ะ แล้วตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ภายในตัวบ้านกันแล้วนะคะ อย่างที่เห็นนะคะ ส่วนที่นันยืนอยู่ตรงนี้จะเป็นห้องโถงของตัวบ้านนั่นเองนะคะ จะมีขนาดค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว แล้วคุณลูกค้าจะเห็นว่าพื้นนะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นพื้นแกรนิโต้ไว้ให้ รวมถึงหลอดไฟทั้งหมดเลยนะคะ เราเปลี่ยนเป็นหลอด แอล อี ดี ไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูในส่วนถัดไปของภายในตัวบ้านกันค่ะ ข้อดีที่สำคัญมากๆของบ้านหลังนี้เลยคือเขามีห้องนอนด้านล่างนั่นเองค่ะ อย่างที่คุณลูกค้าเห็นนะคะ ซึ่งห้องนอนนี้นะคะ ก็คือจะสามารถใช้สำหรับผู้สูงอายุก็ได้ ถ้าครอบครัวไหนมีผู้สูงอายุ คุณปู่คุณยายที่ไม่ต้องการเดินขึ้นลงบันไดเหมาะมากๆกับบ้านหลังนี้เลยค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้มีข้อดีแค่ตรงนั้นนะคะ เขาอยู่ติดและใกล้กับห้องน้ำด้านล่างด้วยนั่นเอง ซึ่งท่านสามารถใช้สอยประโยชน์จากห้องน้ำได้อย่างสบายไม่ต้องกังวลเลยค่ะภายในห้องน้ำนะคะ อย่างที่คุณลูกค้าเห็นนะคะ เรามีการปูกระเบื้องกันลื่นไว้ให้นะคะ แล้วก็มีปูกระเบื้องจนถึงเพดานฝ้าเลย ซึ่งง่ายต่อการทำความสะอาดนั่นเอง สุขภัณฑ์ทุกอย่างในนี้เราเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนถัดไปของตัวบ้านกันนะคะ ในส่วนถัดมานะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของห้องครัวนั่นเอง คุณลูกค้าจะเห็นได้เลยว่าค่อนข้างกว้างมากๆเลย แล้วที่สำคัญเรามีการก่อเคาน์เตอร์ครัวไว้ให้ มีทำซิงค์ล้างจานไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านข้างเรามีการปูกระเบื้องไว้ให้ด้วย เพื่อถ้าเกิดทำอาหารหรือประกอบกิจกรรมแล้วมันเลอะสามารถง่ายต่อการทำความสะอาดนั่นเองค่ะ ข้อดีของบ้านหลังนี้ยังไม่หมดในส่วนของด้านล่างนะคะ ตามนั้นมาค่ะว่าส่วนต่อไปคืออะไร และนี่ก็คืออีกหนึ่งส่วนข้อดีของบ้านหลังนี้นั่นเองนะคะ ที่นั่นได้เกริ่นไว้ก็คือเขาจะมีลานหลังบ้านไว้ให้นะคะ ซึ่งเหมาะสำหรับการซักล้างหรือทำกิจกรรมกลางแจ้ง สามารถใช้ประโยชน์จากพื้นที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ เพราะคุณลูกค้าจะเห็นเลยว่ามีขนาดค่อนข้างกว้างมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนถัดไปของบ้านกันนะคะ ก็คือจะเป็นชั้นสองของตัวบ้านนั่นเอง ตามนั้นมาเลยค่ะ แล้วตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บนชั้นสองของตัวบ้านกันแล้วนะคะ อย่างที่เห็นเลยชั้นสองจะมีด้วยกันสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนั่นเองค่ะ พื้นนะคะเราเปลี่ยนเป็นพื้นไม้ลามิเนตไว้ให้ค่ะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องนอนแรกกันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้จะเป็นในส่วนของห้องนอนแรกนะคะ อย่างที่เห็นจะมีขนาดค่อนข้างกว้างมากๆเลย และเราก็มีการปรับเปลี่ยนหน้าต่างไว้ให้เพื่อสำหรับเปิดรับลมแล้วด้วยนะคะ และในส่วนถัดมานะคะก็จะเป็นของห้องน้ำด้านบนนั่นเองอย่างที่คุณลูกค้าเห็นนะคะก็คือจะมีขนาดค่อนข้างกว้างมากๆเลยเช่นกันเรามีการปูกระเบื้องกันลื่นไว้ให้แล้วก็มีกระปูกระเบื้องจนถึงเพดานไว้สำหรับง่ายต่อการทำความสะอาดด้วยเดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องถัดไปห้องไฮไลท์ของด้านบนกันค่ะ และในส่วนนี้เราอยู่ในห้องนอน master หรือว่าห้องนอนขนาดใหญ่ของตัวบ้านนั่นเองนะคะอย่างที่คุณลูกค้าเห็นจะมีขนาดค่อนข้างกว้างมากเลยเตียงหกฟุตนี่คือสบายๆเหลือๆเลยค่ะแล้วก็ข้อดีของบ้านหลังนี้นะคะเขามีระเบียงด้านนอกไว้ให้ด้วยนะคะสามารถเปิดออกไปรับลมหรือรับแสงแดดอ่อนๆยามเช้าพักผ่อนตามอัธยาศัยได้อย่างดีทีเดียวเลยค่ะเห็นไหมคะขนาดตอนนี้ลมยังโกรกเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบ้านหลังนี้ของโครงการหมู่บ้านไพร์มเพลสในซอยจันทองเอี่ยมสวยไหมคะถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านไหนสนใจอยากเข้ามาชมสถานที่จริงนะคะสามารถติดต่อเราเข้ามาได้เลยตามช่องทางที่นำจะแปะไว้ให้นี้นะคะแล้วก็ลูกค้าท่านไหนที่กำลังลังเลอยู่อยากหาบ้านแต่ไม่มั่นใจในตัวเองไม่ต้องกังวลเลยเข้ามาปรึกษาเราได้เลยนะคะเพราะว่าทางเรามีดูแลบริการทางด้านสินเชื่อไว้ให้กับคุณลูกค้าด้วยตลอดจนโอนกรรมสิทธิ์ณกรมที่ดินกันเลยทีเดียวค่ะหรือพูดง่ายๆว่ามาหาเราที่นี่ที่เดียวจบได้บ้านแน่นอนค่ะยังไงก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะแล้วอย่าลืมพบกันใหม่ในรอบหน้านะคะว่านันจะพาไปดูโครงการไหนสวยไหมราคาดีโดนใจไหมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันไว้ด้วยนะคะและเดี๋ยวพบกันใหม่ของโครงการหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สนใจติดต่อ NTB Home ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า หก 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 สอง สาม หรือแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น ที บี Home นะคะ